สักทีว่ะ
ที่เซตหนึ่งมันจะมี TFT มาประมาณ2รอบนี่ใช่ไหมไอ้ Little Legend อันนี้รอบแรกเดี๋ยวมีอีกรอบนึงแล้วจะกำลังรอดูอีกรอบนึงต้องมาครบแล้วมีอะไรเบสกลองกีตาร์คีย์บอร์ด
ใช่ อะไร ไวไวโอลิน
กี่ไอ้นั่นไงเสือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคีย์บอร์ดคืออะไร
เออว่ะคีย์บอร์ดมีแล้วนี่หว่าเสือ
ตื้อดื้อดื้อ
มีตีระนาดเอกไหม <laughs> คีย์บอร์ดไปแล้วแล้วเหลืออะไรวะ
เออ
ก็คือถ้าเล่นเครื่องดนตรีมันก็ยังเหลือเยอะอะพวกทำเป็ดก็เอามาเถอะแซ
คนร้อง
กลับกลับกลับ
กโซโฟนอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะถ้ามีแซก
ตีไทยดิวะกลับอังกะลุง
คนร้องคน
อังกะลุงนี่ได้หลายตัวเลยนะได้แบบเสียงโดเสียงเลเสียงมีอะไรเงี้ย <laughs> เคยเล่นอังกะลุงเหรอวะ
ไม่เคย
เวลาเล่นอังกะลุงใช่ป่ะครูก็จะจัดเป็นเขาก็จัดเป็นนั่ง8แถวไงคนละเสียงไงโดโดต่ำถึงโดสูงไง
อ่า อ่าฮะแล้วไงต่อ
อะไรวะเนี่ย
เอ้าไม่เคยเล่นเหรออังกะลุงสมัยประถม
แล้วไงต่อ
มีแต่คุยอ่ะเอาคุยได้ไหม
เออ
คุยมันยากคุยมียาโอแล้วไง
ตึ๊ก คุยอะไอ้พวกที่มี
แคบอยลิงเทวะไปแล้วครับไปแล้วคร
นั่นแหละ ไอ้พวกัที่
บมันคอมอะไรนะไอ้ลิงเทวะอยู่ไหนวะ
แล้วลิทเลเจนด์มันร้องยังไงวะกูถามจริง
ฮะ
นี่ดีวายแวนการ์ดดีวายแวนการ์ด
วันนั้นพี่ไลฟ์ดึกทำไมนะ
อุ้ย ลิงจะ3ดาวแล้วคัดไว้
น่าใช่เหรอถามจริง
เออ2ดาว2ตัวแล้ว
เอาเรื่องนี่ไงเดี๋ยวผมแย่งคอมคนอื่นให้
เหรอ
ไอ้เหี้ยลิงมันเลือกพี่ไอ้ทัด
ตามแผน คือแรงมันคือแรงไม่ใช่ประเด็นประเด็นแม่งตันเฮียจริงเว้ยผมไม่ได้ผมว่าลิงไม่ได้น่ารำคาญที่เดิมเลย
ตันแบบสู้ไม่ได้เลยนะเว้ยเวลา4ดาวเอ้ยเวลา3ดาวคือหันมาสวนไม่ได้เลยเชี่ยอยากโยนมาอยากลงมาข้างล่างอ่ะแล้วดูตัวละครกูดิ
แอนตี้รัก
พี่ก็แค่เอาลิงออกเอาการเล่นลงเอาก็ลิงตัวหนึ่งดาวลงเออการเชื่อการเล่นก็ถึงชิบหาย
เออดิไม่อยากแพ้สัก2อ่ะแพ้2ชนะ 1
รอบเดียวพอ
แพ้2ไปเลยอยากลงไปไอเทม
เออ
ลัทธิไม่ถูกใจสิ่งนี้
มันเกลื่อนอ่ะมันเกลื่อน
ให้ผมด่าว่าคอมลัทธิคือคอมเหี้ยอะไรไม่ใช้สมองอะครับคอมลัทธิอะ
เออพูดจริงก็พูดอย่างนั้นก็ได้เลยนะ
เออคือเซตเนี้ยแม่งออกแบบมาเพื่อให้เราคิดว่าแบบเฮ้ยผู้ถูกเลือกนี้มาเราต้องเล่นอะไรเฮ้ยตาหลิวมาเราต้องไปยังไงเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้มาเราต้องไปยังไงแต่ลัทธิคือเหี้ยอะไร
เออ ลัทธิแค่รอลัทธิที่เป็นผู้ถูกเลือกพอแล้วเออแล้วก็รอ
มึงก็แค่เลือกตัวลัทธิ แล้วคือผู้ถูกเลือกลัทธิแม่งอย่างเยอะ
เออดิ
คือมึงโอ๊ยโอ๊ย
มันเป็น comp เดียวที่ผมเล่นโยนในแบบทุกอย่างก็คือทั่วไปด้วยใน
คือแบบ
rank ด้วยผมแบบผมพูมาทุกแคมป์เลยแบบเล่นคู่ comp เลยแบบสุดสายทุกอันเลย
โอ๊ย
ลัทธิแม่งเป็น comp เดียวที่แบบชนะ
ไม่ใช่สมองอะ คือถามว่าเอาไปไต่แรงดีไหมดีแต่ไม่ใช่สมองแค่นั้นเองกูเลยไม่เล่น
คืออะไรพี่บอก
ก็ดีเกินไปไงมันดีเกินไปด้วยซ้ำอ่ะจนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเออ
ที่แม่งไม่ใช่สมอง แพ้ดิอีกทีนึง โอเค
เอ้ย
โดนเทวะ4ผมไปหอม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 เทวะมันเล่นแวนการ์ดเท่าไหร่วะเอามันเล่นแวนการ์ด2เองนี่หว่าเอ้ยเอา4นี่หว่ามีเลเกอร์ปะ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่หยิบอยู่แล้วคนหนึ่ง
โบะ เซตนี้อย่าเพิ่งถามนะผมเล่นอะไรให้ชนะไม่ดิถ้าถามว่าเล่นอะไรให้ชนะครับลัทธิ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 แค่นั้นแหละแต่กูจะไม่เล่นมันให้ slow roll เวล5จังหวะจะลิง3ดาวโอเค
ก็แค่เล่นลัทธิให้ครบ6ตัวคุณก็จะการันตีว่าคุณจะไม่แพ้จนถึงแบบคนคอมครบอ่ะ
เออมัน
การันตีเลยเว้ยผมมั่นใจ
จะการันตี top 4แบบอาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเกิดไม่3ดาวอะไรเงี้ยแต่แทบจะการันตีแล้วอะหนึ่งทางเลือก
อืม
ลิงอีกตัวเดียวครับ
อีกตัวเดียวจะ2 ดาวแหละ
3 ดาวดิลิงมันเลือก
แต่ถ้าพี่ไม่เจอเลยอ่ะ
3 ดาวนี่คือแบบตีตันวนลูปเลยนะเว้ยคืออะไรอุ้ยได้ recurve อย่างนึง อุ้ยได้รีโกเฮล
มาแล้ว เฮ้ย
<laughs> บอกแล้วว่า
ของจริง
กูไม่ต้องหมุนหาลิงเลยนะคือถ้าอยากชนะรัวใช่ป่ะใส่รีโกเฮลปุ๊บเรียบร้อยเลยนะ
เออ
รัวแบบรัวจัดอะนะครับ ลิงตีไกล you know ไม่ไหวปะไปเลยนิโกเฮล ไม่ต้องใช้ดวงหรอกระดับกูไม่ต้องใช้ดวง
รีบอ่ะ รีบอ่ะ
มีคนรีบครับ
ก็ไม่อยากใช้ดวงอะครับ
เออเออ
อยากชนะรัวๆครับ
เอ๋ย
อยากจะแบบ10 win stack
อ อ auto win auto win 99%
จะได้เก็บตังค์ง่ายๆเว้ยทุกมันบอ
รู้สึกบวกอีกแล้วไปปะ
เทวะสี่เทวะสี่ มาครับลิงตีไกลแล้วก็ทุบหัวดังบอ
เอ้ยลัทธิไม่มีคนเล่นจริงผมพูดจริงผมยังไม่เจอเลยผมจะขาย
ใช่เหรอก็เล่นเลยเล่นเลยทั้งนั้นนะเล่นเลย
เออ ไม่เล่นเล่น assassin
ให้เล่นลัทธิ
ลัทธิทำไมมันไม่มีคนเล่นแล้วปล่อยมันดิผมอยากรู้ว่าคอมผมพอไม่เจอลัทธิแล้วผมอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนคอมที่ผมเล่นเอาจริงๆทำไมผมอยากรู้จริง
คือพี่ไม่ชอบปล่อยยาวหรอปล่อยยาวอะไรพอกูมาสุ่มตัวทีหลังกูไม่เคยเจอเหี้ยอะไรสักอย่าง
ๆปกติก็ปกตินะก็ไม่ค่อยแปลกไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่
พอคนสูงอยู่สูงสูงมันไม่ค่อยดิ้นรนไงแล้วพอจะมาดิ้นปุ๊บ
<laughs> ไม่ทันแล้วโว้ย
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ชี้ยาโอ3 ดาวแล้วอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่ยังงูคง3 ดาวเลยตังมันมีอะไร
ไม่แต่ยาโอไม่ยาโอ3 ดาวแต่มันไม่ใช่ผู้ถูกเลือกด้วยนะ
เหยียดเค อันนี้ของจริงเฮ้ยเหลือลิงตัวเดียวแล้วแบกไหวปะเนี่ย ไหวเอาวะ
ถ้าจะลิงตีกระจาย skill หนึ่งมันนับป่ะพี่
<laughs> ไม่รู้ว่ะ น่าจะไม่มั้ง โบะ
ถ้าฟาดแยกนี่แบบหัวแตกเลยนะเว้ย
โบะโอ้โหเหี้ยวันวีไฟลิงว่ะ
เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
โบะ โบะ
เลือด2,000แบบไม่มีเหตุผลใช่ไหม
ไปดาบเฮ้ยมีดาบด้วยโหแต่ดาบเชนเลยว่ะ
เฮ้ยเอา ไปแล้วไปอย่างไว
ไปละ เพื่อนคนนี้นินจาสี่เหรอ เพนกวินคนนั้น ใช่ว่ะนินจาสี่
เขาเล่นตาเขาเล่นเหมือนผมเลยเหรอถามจริง
เขาหลงไม่เขาหลงมาจากไหนนินจาสี่นี่ผมไม่เคยเห็นใคร top four นะนินจาสี่
ก็นี่ไงผมเล่นอยู่ <laughs> ผมก็เล่นอยู่จริงๆอะแต่เล่นนินจาแล้วสิอยากลองอย่างที่ผมบอกผมอยากลอง
top จากล่างอะพี่โคมอะไรครับโคมเฮียอะไรวะอ๋อคอมอะนะ
พี่โค
นี่ชินวัตร ไอ้ไม่ใช่ ชินวัตรเป็นอะไรไหม
Google Chrome เหรอ
โคมอะไรแม่งวะ Google โคมไอเวน
Google Chrome เหรอ มันจี้อย่างไรเมื่อกี้ โคมพี่โคมอะไรครับ
โคม
ถวายบังคมพระยาข่ามาแหละไอ้สัส
โคมแบบ <laughs> อะไร
ทำไมลิงมันแบกจังครับโคลมลิงครับเดี๋ยวแม่งพิมพ์ลิง3 ดาวน้องๆไม่เจอดาบเลยดาบอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
คอนเทนต์จัดเลยผม <laughs> มุกคลาสสิก ผมน่าจะต้อง reroll จนกว่ากาเลน3 ดาวว่ะแล้วค่อยอัพเวล7ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เจอกาเลนเลย
จ้วกจ้วกมันเออจ้วกมันจ้วกแม่งตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวคนหัวติดไฟเจอหัวติดไฟว่ะ
ต้องมีคนหนึ่ง
นี่ไงลิงทุบยาโอหายไปเลย
ต้องมีคนหนึ่งด่า
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน
เกือบตายแต่คาริต้าสาวเอาสาวเอา ทับเวลแม่ง ทับหน้า3ทับหน้า4แล้วกันรีรับอย่าเพิ่ง2เลยไป ทำไมแบกประดุด10 บาท6ดาว <laughs> 10 บาท6ดาวด้วยนะ มันแรงลิงอ่ะ มันแรงเทวะอีกอะ เทวะมันเป็น true damage เลยนะตีหลังจากตี auto attack ครบ6ครั้งอ่ะเนี่ยเมื่อทำการโจมตี6ครั้งเทวะ จะได้รับความเสียหายน้อยลง 25% และสร้างโบนัสความเสียหายจริง 40% คุณจูนี่ก็มาว่ะพี่แม่งตามเว็บเลยว่ะ copy paste ไปสัตว์
เอาเรื่อง นิวก็ฮิวดิ
หากาเลนไม่เจอกาเลนหรือตัวเดียวอะอยากได้ในโกเฮวิตกันหนึ่ง
แต่พี่เวล7แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ถ้ายิ่ง 8 ก็ยิ่งไม่เจอมัน19 เปอร์แล้วว่ะโคตรน้อยเลย
โอกาสออกแม่งต่ำมาก
แม่งคือเซตแห่ง3ดาวอะเซตส้นตีนอะ
เฮ้ยตัดโยเน่ดิไอ้สัส
ไหนวะ
ตัดแม่งไอ้ไม่เอาอยากได้น้ำตา
พี่ยังอยากได้ดาบยากว่ะ
เฮ้ยมีคนตัดแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่ไอ้นี่มันเล่นนินจาไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงมันตัดให้ผมเปล่า
ตัดไอ้คนที่เล่นยาโซนะ
อย่าโอเอ้ยโอสามดาว
โยที่2 เนี่ยก็นั่นน่ะอยู่ตรงข้ามกับพี่
ก็ใช่ไงก็ถ้ามันได้ก็คือแบบแตกเลยนะเว้ย
ไอ้ที่ดาบ กู เฮ้ยมันไม่สนใจโหลิงกูอมตะบอกเลยนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคุณดู
ได้แล้วเหรอได้ของเอขี้ออกมา
ได้ละได้ดาบละ ดาบนี่คือแบบ ซีดอุยอ่ะบอกเลยที่ชอบออกมากินตับคนอ่ะ
มันซีอู กำลัง ประเด็นกูเล่นไปแล้วด้วยไงชิบหายแล้ว
ทุบแบบดังแบบเบาะดังเบาะ
อากาลิกูยังถึงดาวเลยพี่ตัวแบกกูจบแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวโดนลิงกูตบทั้งปีแน่กันบอย หามัน ลิงตีไกลเบาะ อุ้ยโดนเหี้ยอะไรเจ็บจังโอ้ย
อ๋อจ้ะ โดน
โดนซาลอนแจ้เหี้ยหายไปเลยเวน
ลิงก็แจ้งแดง
<laughs> ลิงโดน
ลิงไม่ได้ตีใครเลย
โดนสี่ตัวโดดเป็นล้อโคตรหา
ลิงโดนยาว
<laughs> ฮ่าสุดที่มาอีกตัวโหหล่อมเกินหล่อมเกินถ้าลอนแคทบอยมัน2ดาวได้ปะแกลิงผมหายไปเลย
ใช่แกอุ้ยอุ้ยเขียนข้างหลังผมไหม
ก็รอเอ้าแต่มันต้องเวล9เนี่ยหรือจะแทนใครอ่ะ
ลงไปก่อน
แทน ใครวะ
แทนอีฟลินลงไปก่อน
อ๋อเออใช่มันดีกว่าเพราะว่าต้องเก็บ
แล้วให้มันครบ 3รอบ
stack ไอ้นี่เดี๋ยวทุกทน
ใช่ให้มันครบ3รอบก่อน แล้วผมได้ตีไกลแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยผมกดแรกดีกว่า
ไปครับ เขาเรียกว่าคอปตี้อีสปูด5กาเลน3ดาวอ่ะกูเจอตอนเวล8เลยนะวอลฟัก
เฮ้ย
เที่ยวเรื่อง
เอากากอยไปแล้วกันรู้จักกาเลนลาบาดอนปะ นี่ จันหน้าครับจันหน้า
ไปเลย
จันหน้าหมัดหมัด เฮ้ยใส่ดิ กาเลนลาบาดอนว่ะ อุ้ยเฮียลิซินแม่งเตะกาเลนกู โอ้ยกาเลนหลุดสนามไปแล้ว
รู้ แต่ก็พูดไม่ได้
พี่ไอ้แรงอะไรละ
โอ้โห พี่ก็บอกผมพี่
ตี
เซลเซลเซล
ผมสู้กับเริ่มไม่ได้
อุ้ย
ลีซินอย่าเตะอย่าเตะลิงอย่าเตะลิง
ซิลเวอร์
<laughs>
โอ้ย
เออ
เอ๊ะอีกคือ
ไม่ได้เตะด้วยนะ
ไม่ได้เตะอุ้ยพี่สู้นักดวล6มาได้ว่ะที่มันเตะกาเลนบวกสนามไม่
มันเร็ว
เฮ้ยมาแล้ว
ควายเงา3ดิเวล9เงา3
ไม่ผมพยายามอยู่ผมรอตังค์อยู่
ยากเกินเวล9
น่าจะได้แล้วเนี่ยตังค์50-40 กว่าบาทแล้วแบบเดียวจบอีกสักสอง
กาเลนเป็น importer ครับ <laughs> อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ฮาวอ่ะเฮียเป็น importer
อ๋อตีตี ตี
โดนเตะออกอ่ะ
เออโหวตออกโหวตออก
โดนบทออกยาเนี่ยกาเลน
<laughs>
วิเวน3ดาวคนนี้ นี่เวน3ดาวโดนคงทุบทีเดียวหายไปเลย
เออ
เซตนี้แม่งเป็นเซตแรกที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเลเวล9ไม่จำเป็น
ก็ไม่มีความหมายไม่มี
คือเซตที่แล้วอะเวล9แม่งยังมีคือตัวเยอะกว่ามันยังพอสู้ได้เว้ยแต่เหี้ยเซตที่เนี่ยไม่มีผลส้นตีนเลยคือมึงต้อง3ดาว
จริงจริง มีผลมากเลยเว้ย
only อะ
แค่อยากคอมครบอ่ะ
ต้องคอมครบแล้วก็3ดาว only อะไรแต่เซตที่แล้วแบบสมมติเวล9ลงจันหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหมีผลชิบหายคือตัว5บาทมันดีกว่าเซตเนี้ยเซตที่แล้วที่สู้ไอ้นักดวล6ไม่ได้อยู่ที่เดียวอะ แต่มันลิงเราเหลือคุณซูอ่ะเดี๋ยวไปรอจากวีมันตีแล้วกัน
เออเสร็จ
ที่ลิงตีช้าชิบหายสัตว์ อะไรตายวะ
ยังผมว่าทารอนผมก็แรงนะเว้ยแทงใครไม่ค่อยเข้าเลยทำไมวะ
คุณก็ใช้โคมแล้วปรับ
ขายเลย
อะไรปรับไซส์ เดี๋ยวนะทำไมเชนอ๋อไม่ใช่เชนเซตนี่หว่า พี่เห็นความแตกต่างระหว่างเงากับ assassin แล้วนะ
อือฮึ
อืม
ไอ้ passive ของมันอะเงากากกว่า assassin
เงามันบิงไปเร็วกว่าถ้าซินกระโดดอ่ะมันเลยโดด
ใช่ แล้วพอ blink เร็วปุ๊บบางทีแบบถ้าเขาเอาตัวตีใกล้เอาไว้สักแถว2หรือแถว3อะ มันจะหันมาตีด้วยนะเนี่ยสมมติตัวตีใกล้ยืนตรงเนี้ย แล้วเงาโดดไปหาตัวตีใกล้แม่งหันไปหาเงาเลย
โอ้ยกูเคนออกแล้วผมเอา assassin ให้หกก่อนดีกว่าที่มันไม่เคนมันยังไม่เห็นผลน่ะ
คีเท่าไหร่วะ assassin 6อะความเสียหายคีบวก 90% what the fuck
ที่หก ครับ ทีหัวดุ้งอ่ะผมบอกเลย
แล้วเราใส่ลาพิษทำเชี่ย
จิ้มไก่พี่พอจิ้มตัวแรกผมก็จิ้มแม่งอยู่ที่เดิมมันก็หาผมจอใช่ไหม
อ้าวมันไม่โดดเข้าหาเหรอ
เดี๋ยว
What the fuck
<laughs> จิ้มตรงนั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยพี่เจอตีแคทบอยหน่อยวะเป็นไงวะ
ขอบคุณครับ
ปึ๊บปึ๊บเนี่ยยิงอยู่ที่ จึ๊บอ๋อเหี้ยมันไม่โดดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยอย่างโกง
จิ้มอยู่ที่เดิม จิ้มอยู่ที่เดิม จิ้มอยู่ที่เดิมโอ้โห
นี่ไงโดนลิงกูพานหัวแบะไปเลย
แก แก
พี่สู้ที่ 2ไม่ได้อะเหี้ยเชนมึงเป็นนักดวลด้วยเหรอ
นักดูด
คือมึงจะนักดวล8เลยเหรออ๋อมันขาดสินเฉามันเวล7อยู่เลยนี่หว่าแต่กูเพิ่งเห็น
นั่นเหรอ
เวล7อยู่เลยก็ถ้ามันได้สินเฉาอีกใช่ป่ะมันก็เป็นนักดวล8แล้วอะนักดวล8นี่ระเบิดจัดเลยนะเนี่ยมันนับเวลแล้วนะ
โอ้เซฟเฟอร์
เวล8 แล้วมันเวล8แล้วนี่ไงกาเลนเพียได้เป็น
ไปเลยเซฟเฟอร์ เฮ้ย
importer อีกรอบโอ้แล้วลีซินยืนหน้ากาเลนเลย
ถ้าผม
ปรับเตะไปแล้วครับแล้วตามไปต่อเฮ้ยแต่เตะไม่ขุดไม่สุด map ยังไม่สุด map ปันอยู่ เตะ
ทำไมผม
นี่ไงอุ้ยตายไปแล้ว
โอ้โห
ลิง
โอ้
ลิง
ผมสู้ไอ้ที่ที่ได้ว่ะพี่
ลิง ลิง อย่าเตะลิงอุ้ย อุ้ยโอ้คาริต้า พี่ตู้ตีหนีไม่ได้ตีเดียวอ่ะ
อ่า อีผมแพ้ไอ้นี่ไลเทนอะ
มันแค่บอลเกือบ
มาก
ไอ้นี่
ใช่มันแพ้ที่ที่สี่อะแพ้ไลเทนผู้บรรลุหก
เกือบตกโซ่ หุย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 
การเรียนรู้อินพอเตอร์
อาทรอกอาทรอกอาทรอก ขอแค่หนึ่งขอแค่หนึ่งแล้วผมก็จะสองซ้ำอยากได้อะอยากได้จังเลยมันไม่ควรเตะการเลนผมก่อนนะการเลนผมนี่ตัว damage หลักเลยนะ อ๋อไอเนี่ยนะเอไลเทสทารอนเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเวล9เลยว่ะ
มัน ผมสู้ไม่ได้เพราะอะไรวะอ๋อผมแทงไอ้ตัวข้างหลังมันไม่ตายเว้ยมันแทงไม่ตายแล้วที
เฮ้ยสู้ได้ว่ะ แตกไปอุ้ยเหลือ2คนแล้วเหลือเครียดลีซินนี่ว่ะ
พี่ต้องอุดรูเว้ย เฮ้ยอุดรู
ไม่เออว่ะอุดรูแล้วลีซินมันเตะไม่เข้านี่ว่ะ
จริงๆมันเตะแล้วมันจะ
มันติด
ลอยมันจะลอยแค่ข้างหน้าเว้ยลอยหน่อยเดียว
เอ้าเดี๋ยวเชนไปยืนหลัง
โปรเทป
เชนไม่เดินด้วย
ยี่เคเชนยืนมองเชนยืนมองเลยแบบ ก็มาดิ
เนี่ยมันเตะการเล่นอีกแล้ว
เชน
อีกแล้ว
โอ้
พุ่ง
ไอของอย่างเยอะ
ซาโยนาระ
ของอย่างเยอะเตะการเล่นคนแรกเลย
พี่ต้องเอาการเลนไปไว้ หน้ามันต้องอยู่ตรงข้ามกันลี
โอ้ เตะไกลไปแล้วนะ โอ้หยุดเตะที
แพ้เขาว่าอะไรแพ้เขาว่าเดินเตะออก
ไม่เมื่อกี้เชนมันติด
นักดวลมัน7 คนแล้วอ่ะ
มันไม่แปดสักทีวะแปดนี่ชนะเลยนะ
มันขาดใครสักคนหนึ่ง
นั่นมันเตะการเล่นอีกแล้ว
ไม่แต่จันติดปะติดสิ
อุ้ย ติดแล้วลีซินอยู่ไหนนะมองไม่รู้เรื่องเลยวะ
จริงอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเลยอ่ะ
ไหนวะ อุ้ย การเล่นหายไปแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้โดนลักไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ไอสัตว์ยืนกองไม่ได้ยืนกองเละเป็นขี้เลย
ยืนกอมันก็คือโดนทั้งหมดโอ้โหเชียยัง
ไอ้ลีเซมัน
ไม่ต้องมีพวกแบบ skill กัน
มันลิงใครอะ
มันจะเตะทีหนึ่งแล้วก็กระเด็นไปยันขอบสนามแล้วก็เตะออกไปอีกทีหนึ่งถ้าอยู่ขอบสนามแล้ว
ชี่ไม่เจออาร์ท็อกว่ะ
ให้มันไปชนหน้ากับคนอื่นให้ ลีซินมันชนหน้าคนอื่น
ไม่เจออาร์ท็อกอ่ะสุดไม่ทันด้วย
เนี่ยทะเนหน้าเตะเชนเอาไปก่อน อ่ะใช่
เตะใครก็ได้ไม่ใช่ การเล่นไอ้สัตว์
มันก็จะขึ้นไปที
damage อย่างเยอะเลยการเล่นนะ เอ้ยดึงกลับมา
ก็เตะออกไปแล้ว พอดูเย้าดิ เฮ้ย
ไม่ไหวว่ะ สู้ไม่ได้ว่ะ
นัก นักดวลมันถี่เกิน
มันตีเร็วไง
เอะ
มาได้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคอมนี้ number 2
อุ้ยพี่ต้องมีผมว่ะพี่ต้องมีผม
มีดิควายผมไม่มีหัวโลนอีกโง่ ใช่
<laughs> อยู่ที่เดิมโอ้โห
นี่ไงโดนลิงกูพาดหัวแบะไปเลย
ใครสักคน
นั่นมันเตะการเล่นอีกแล้ว โอ
พุ่ง
้